มีแต่ เอามาไว้ให้มือกล้อง คือเก่าพี่น้อง49,000กีบ
มา ก็เริ่มจะแจกชีวิต
เน้นๆเนาะ จ้ะ กราบสบายดีคือเก่าพี่น้อง
อ่า
มื้อนี้ พิเศษ ฮัก บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเบิดล่ะ หอยนางรม
มือกล้องมานำหลังเนาะ
มือกล้องมาหน่อยมีแต่ เอามาไว้ให้มือกล้อง คือเก่าพี่น้อง49,000กีบ แต่มื้อนี้พิเศษมี หอยพี่น้องมีหอย กับหมูคือเก่าหมูสไลด์คือเก่าพี่น้อง
อะไรงาม
บรรยากาศได้พี่น้องเพราะว่า ห่อข้าวเนาะมื้อนี้ห่อข้าว ประดับดินเนาะ
ประดับดิน ใส่บาตรบ่เช้านี่
ใส่บาตรใหญ่ห่อข้าวแต่เด็ก
แล้วเอาแต่
3 โมง
บอกแล้วคนเลิกเรียกมาคืนนี่แหละประมาณ3
แล้ว
โมงฝนตกพี่น้องเมื่อคืน มาเด้อพี่น้อง
เฮาแบบ มื้อมาสินเฮาบ่กินเบียร์พี่น้องก็เลย เปลี่ยนมากินบุฟเฟ่ต์แทนพี่น้อง
เออ
อัน
ก็คือเก่าแหล้ว
นี่
คือเก่าคือเก่า
บ่ได้กินเจกินเนื้อกินหนังคือเก่า
เด้อนี่โต เอาให้เพิ่นเบิ่งตัวนี้โตกินแล้วเด้อพี่น้อง
ฟ้าเปิดฟ้าใน
แล้ว
เออ
กินแล้วได้นี่
ตัวนี้กินเมื่อกี้นี่ตัวนี้ หากระขึ้นสวดพี่น้อง
นี่ หอยนางรม
ในราคาบุฟเฟ่ต์เด้อพี่น้องในราคาบุฟเฟ่ต์
ในราคาบุฟเฟ่ต์
49
49,000
คุ้มเนาะ
คุ้มคุ้มคุ้ม หอย
ได้แล้วบ่โลหนึ่งนี่
โลหนึ่งกว่า120 บาท220 บาท120 บาทนั่นแหละ
คือเก่าพี่น้องคือยากครับกินพี่น้องไง
อืม เราต้องอีกอย่างไร ที่ยากกิน
บรรยากาศมันได้
บรรยากาศอยู่ในร้านเนาะพี่น้องเนาะคนก็หลายๆเนาะเวลาก็ประมาณ4 โมงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ มาแต่เวียแต่งานก็เลยแวะชุบเพิ่น
มึงในสิ่งก็สไลด์งามๆนี่ยังห้อยๆอยู่พี่น้องมึงดู ขานั้นมันยังบ่ได้เด้อพี่น้อง อีกหน่อยหนึ่ง อันนี้นี่
ซีนนุ่ม
ซีนหยังเฮ้ย
เป็นซีนมักเครื่องมันแล้วมันนุ่มเห็นตอนใหญ่แต่ว่าบ่ได้ยากพี่น้อง นุ่มๆ
ลองเบิ่งเด้อไผมาน่ะ
ซีนนุ่ม
ผักเนาะ
หาสุเพิ่นมาก่อนมือกองมานำหลัง
มา
ซีนนุ่มพี่น้อง
เอาดูเอาดู
มาจบก่อน
หวาน
นุ่มพักเนาะ
นุ่มๆบ่ได้ยาก
ชิมเหมือนกัน
สุดยอด
ปลาหมึก
เอามีแต่เอ็ดมัน
เอ็นมันย่ำแบบ กรุบๆพี่น้องหลุดหลุดหลุด
โอ้ย
ได้ครับ ต้องลองเป๊ปซี่นะพี่น้อง
สุดยอด
เอา
หอยนางรมพี่น้อง ได้บ่มียอดกระถินเนาะ
พี่น้อง สักคำก่อน โอ้ครบเครื่องเลยพี่น้อง
ครบเครื่องหมู่บ้าน
โอ้ครบเครื่องครบเครื่อง
ครบเครื่องบ่ครบแต่บ่มีแต่ผักกระถินเนาะ
มันมีแต่ผักกระถินนะพี่น้องโอ้
เพชรเผามีเนาะ
พริกเผา
ครบเบิด
ผักนาวนี่ตัดข้าวพี่น้อง มันจังบ่เลี่ยนคอพริกเผา โอ้ยหลายพวกหลาย มา
เป็นได้เป็นได้ สุดยอด
ก็เริ่มจะแจ่วชิบูด
เน้นๆเนาะ
โอ้กลับมาอีก
กับผักอีก
โอ้
สุดยอดหลาย
ขาวคนเนี่ย
เอาอีกเอาอีก โอ้ใส่บ่วงเลยผม
มันติดเนาะ
เห็นบอกพี่น้อง ต้นๆเลย
แต่เข้าบ่มีเนาะหอยนี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้พิเศษ
เน่งนุบๆเนาะ
มีมื้อนี้บ่
แล้วก็ อันนี้มันไม่ใช่
คักลีคักลี
พอก่อนพี่น้อง
ยังลงเนาะ
เพื่อนได้บัดนี้พี่น้อง อ๋อเนาะบักใหญ่ ตัวเลย ต้นๆเนาะหวานบ่ อ๋อ มือกล้อง เป็นมือกล้องให้เพิ่น
จานกับจานใหญ่ๆเอาใหญ่ๆเลยพี่น้อง
โอ้ย คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คิดยากอะมากินคือเก่าพี่น้อง บ่ต้อง คิดหลาย
อยากยังกิน
ลุยเรื่อยๆพี่น้อง
ข้างหลังพี่น้อง
ไปหลัง
มาครบสุดเลยวันนี้
มาเรื่อยๆ มาดู นักเส้น
เอาเบิดคำนี้ก่อน นำเลย มากระแลมเฮาเด้อพี่น้องอันนี้ โอ้ ขาดได้พี่น้อง หอยยังอยู่เด้อ
หอยนางรม
สองตัวแล้วเนี่ย
เอา
เฮ็ดให้เพิ่นสองตัว
ยองซองได้น้องได้นี่ได้
โอ้
พับออกมายองซองแล้ว
โอ้หวานหวานนี่พี่น้อง มาทางนี้เนาะ
สองเหมือนกันพี่น้อง สองพี่น้อง เอาละเห็นว่านี่
ออกห้องฮ้อน
สิ้นมากเนาะ
กันงามๆ ปิดคลิปก่อน เส้นลงท้าย ปิดคลิปก่อนจะได้ตบแล่นนี่จะได้นี่
จะหนักกระแลม ปูกินยังค่ะ
ร้อน
ร้อนระวังร้อนพี่น้อง ปูขีบซีในกันนี่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว พุ่นขึ้นไปพุ่นมาเลย
มา
คือเก้าหอย อิ่มแน่แล้ว ยอมสอนให้เก้าพี่น้อง น้ำแจ่วแซ่บ
โอ้พี่น้อง มันข้าวพี่น้องข้าวเดียวเบิด
บ๊ายบายผมคลิปใหม่พี่น้องนะบ๊ายบายนะ
คลิปนี้ คลิปนี้ไว้สมีแล้วพี่น้องนะ แซ่บๆพี่น้องบรรยากาศคุ้มๆเมื่อนี้วันศีลเนาะ15ครับ เก้าพี่น้อง ผมพ่อคลิปใหม่